สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปอจะพาเพื่อนๆมาชมสวอตสีจาก W7 Cosmetics นะคะ ซึ่งปอก็ได้ทำการซื้อมาทั้งหมด 12 สีเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาจัดเต็มกันแบบปากเปื่อยกันเลยทีเดียวนี่ ทั้ง2รุ่นเลยนะ จะเป็นรุ่น Matte Lipstick นะคะ แล้วก็รุ่น Go West Matte Lipstick ค่ะ จะเป็น โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะค่ะ เป็นชื่อสีว่า Naked นะคะ เป็นสีแบบนูดๆสวัสสีได้แบบนี้เลยค่ะ จะได้สีแบบนี้ เป็นเนื้อ matte แบบโอเคเลยไม่ matte แบบว่า แห้งจนเกินไปอะค่ะ สี Go-Go Kiss ค่ะ สีก็จะได้เป็นน้ำตาลน้ำตาลออกส้มๆอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ พอทาออกมาก็จะเป็น อย่างนี้เลย ออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาล เพราะว่าได้อยู่นะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยอะ โอเคค่ะ ต่อไปดูสีที่3นะคะ คือสี Tender Touch ออกมาก็จะได้สีชมพูแบบนี้ ค่ะ ต่อไปก็เป็นสีที่4แล้วนะคะ เป็นสี Sugar Lip ค่ะ เป็นสีชมพูแบบว่า เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีที่ได้จากสี Sugar Lip นะคะ ของ W7 ค่ะ รุ่น Matte Lipstick นะคะ สี Damson อะไรสักอย่างอะเป็นสีแบบนี้ DAMSON นะคะ จะได้สีแบบว่าสีแดงๆ อมชมพู ส้มๆ อะไรอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ ทาที่แขนเป็นอย่างนี้ ทาที่ปากเป็นอย่างนี้ สีแบบว่า ใช่อ่ะ คือแบบไม่สีไม่เพี้ยนนะคะ สีสุดท้ายนะคะ เป็นสีแดงแบบว่า สดมากอ่ะ เป็นสี Vampire Kiss ค่ะ เป็นสีแดงแบบนี้นะ นี่พอสวัสดแล้ว เห็นไหมเอ่ย เป็นสีแดงแบบว่าสดมาก นี่ค่ะ สี Vampire Kiss ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ แบบ หน้าผ่องขึ้นเลยทันทีเลยแบบนี้เลยอะ